ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Auto Tech Engineering ของผมครับวันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับรถมอเตอร์โฮมนิสสันปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งจะเข้าสู่ตลาดในปี สองพันยี่สิบหก รถคันนี้ไม่ใช่แค่รถสำหรับเดินทางทั่วไป แต่มันคือบ้านเคลื่อนที่ที่รวมเอานวัตกรรม ความสะดวกสบายและการออกแบบอย่างชาญฉลาดมาไว้ในคันเดียว เหมาะสำหรับคนที่รักการเดินทางและต้องการความยืดหยุ่นในการใช้ชีวิตบนถนนอย่างแท้จริง นิสสันค่อยๆ พัฒนาแนวทางในการเข้าสู่ตลาดมอเตอร์โฮม และรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ที่กำลังเปลี่ยนผ่านสู่ปี สองพันยี่สิบหก นี้เป็นอีกหนึ่งก้าวที่น่าจับตามอง ตัวรถอาจใช้พื้นฐานจากรุ่น เอ็น วี สามร้อยห้าสิบ ที่มีการปรับโครงสร้างให้แข็งแรงขึ้น หรืออาจเป็นแพลตฟอร์มใหม่ที่ใช้พลังงานไฟฟ้าโดยเฉพาะ รูปลักษณ์ภายนอกดูเรียบง่ายแต่ทันสมัย มีการออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ที่ช่วยลดแรงต้านลมขณะขับขี่ เมื่อเข้ามาภายในคุณจะสัมผัสได้ถึงการออกแบบที่ใส่ใจทุกรายละเอียด พื้นที่ใช้สอยได้รับการจัดสรรอย่างชาญฉลาด เช่นโต๊ะพับได้ช่องเก็บของซ่อนไว้อย่างแนบเนียน และเบาะนั่งที่สามารถปรับเปลี่ยนเป็นที่นอนได้ ครัวภายในรถก็มาพร้อมเตาไฟฟ้าแบบ induction อ่างล้างจาน และตู้เย็นขนาดกระทัดรัดที่ทำงานได้ดีแม้ใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ของตัวรถ สำหรับระบบขับเคลื่อนคาดว่าจะมีทั้งรุ่นไฮบริดและรุ่นไฟฟ้าเต็มรูปแบบ ซึ่งรุ่นไฟฟ้าจะทำงานได้เงียบมาก เหมาะสำหรับคนที่ต้องการสัมผัสธรรมชาติแบบไร้เสียงรบกวน และยังมีแผงโซลาร์เซลล์ติดตั้งบนหลังคา ช่วยชาร์จแบตเตอรี่เมื่อจอดในที่โล่ง การควบคุมระบบภายในทั้งหมดจะอยู่ในจอสัมผัสตรงกลาง ไม่ว่าจะเป็นแสงไฟอุณหภูมิหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ ระบบพลังงานยังรองรับการจ่ายไฟกลับบ้าน Vehicle to Home ซึ่งหมายความว่าในกรณีฉุกเฉินรถคันนี้สามารถจ่ายไฟให้บ้านของคุณได้อีกด้วย จุดนี้ถือว่าเป็นความสามารถที่โดดเด่นมาก โดยเฉพาะในมอเตอร์โฮมขนาดกระทัดรัดแบบนี้ เรื่องของความสะดวกสบายก็ไม่เป็นรองใคร ระบบปรับอากาศทำงานเงียบเบาะนั่งถูกออกแบบให้เหมาะกับการเดินทางไกล และยังมีห้องน้ำแบบรวมฝักบัวในรุ่นที่รองรับการเดินทางไกล วัสดุที่ใช้ภายในรถยังเน้นความทนทานและทำความสะอาดง่าย เหมาะกับการใช้งานจริง สิ่งที่ทำให้มอเตอร์โฮมคันนี้น่าตื่นเต้นในปี สองพันยี่สิบหก คือการที่นิสสันนำความเข้าใจในกระแสแวนไลฟ์มารวมเข้ากับเทคโนโลยียานยนต์ของตัวเองได้อย่างลงตัว นี่ไม่ใช่แค่การดัดแปลงรถตู้ธรรมดา แต่เป็นการออกแบบที่ตั้งใจสร้างมาเพื่อการเดินทางโดยเฉพาะ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับราคาและรุ่นย่อยต่างๆ เราจะรีบมาอัปเดตให้ทราบครับ ขอบคุณที่รับชม Auto Tech Engineering อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวสารยานยนต์น่าสนใจแบบนี้ครับ